มาเด้อค่ะตำแตงกุ้งสด เพิ่งกินครั้งที่สามนี่ ครั้งแรกอะบีบมะนาวจนซีด เพราะว่าไม่รู้ว่าโซดามันคืออะไร วุ้นเส้น ครั้งที่สองอ่ะ เขาก็ทำแพ็กเกจมาแบบใสๆมันน่ากินไง ก็เลยไม่ล้าง ท้องเสียค่ะ อันนี้พี่คนไทยเขาแนะนำพาไปดูโซดา water โซดา เลยกล้ากิน อ่ะ ไม่ได้เอาเป็น ซื้อแต่นี้นะคะ ลืมอยู่ข้างล่าง เพราะว่าบ้านเขาไม่กินใบสลัดดีขึ้นช่ายยักษ์ ลืมซื้อหมี่มา เผ็ด ไม่มีมะกอกแตงก็แพงแพง แตงเกาหลีอ่ะ ที่ยาวๆอ่ะ ลูก เล็กๆ 150ตำเผ็ดมากค่ะ กินเผ็ดท้องว่างไม่ได้นะคะ แป๊บนึง ก็จะไปร้านไทย หาซื้อหม่าล่า บ้านเขากินแบบนี้ ว่าจะไปร้านไทยหาซื้อหม่าล่า โอ้ my god เผ็ด พริก 20 ลูก ตำแตงอ่ะ อย่าใส่นั่น อย่าใส่มะเขือเทศ บอกเลย
You got there, luck?
Yeah.
เผ็ด โอเค Thank you for watching.